สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทำกับข้าวกินเอง ช่องของเราเป็นการนำเสนอการทำอาหารไทยแบบง่ายๆ ที่ใครก็สามารถทำกินเองได้ ในรสชาติแบบดั้งเดิม ให้ความรู้สึกเหมือนแม่ทำให้กิน ผัดกะเพราเป็นเมนูที่ทุกคนชอบทานนะคะ หาทานง่ายแล้วก็อร่อยด้วย ที่สำคัญต้องทานคู่กับไข่ดาวเลิศที่สุดเลยจ้ะ ส่วนตัวของเราอะชอบทานผัดกะเพราเนื้อสับ วันนี้เราก็เลยจะมาทำผัดกะเพราเนื้อสับกันนะคะ ต่อไปเราก็มาดูว่ามีวัตถุดิบและส่วนผสมอะไรกันบ้างค่ะ เนื้อวัวสับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม พริกขี้หนูแห้ง สาม เม็ด พริกขี้หนูแดง สอง เม็ด กระเทียม สอง กลีบ น้ำปลา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว หนึ่ง ช้อนชา ซีอิ๊วดำเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนชา ใบกระเพรา สาม กิ่ง และไข่ไก่ หนึ่ง ฟองค่ะ ต่อไปเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ โขลกพริกกับกระเทียมนะคะ แค่พอหยาบๆ แล้วก็พักไว้นะคะค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ตั้งกระทะค่ะ เปิดไฟกลางนะคะ ทอดไข่ดาวรอไว้เลยค่ะ ไข่ดาวแล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะคะ ว่าสุกมากหรือสุกน้อย ตามใจชอบเลยค่ะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มทำผัดกะเพรากันเลยค่ะ ตั้งกระทะใช้ไฟกลางค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อน ก็เอาพริกกระเทียมที่เราโขลกไว้นะคะ ลงมาผัดให้หอม จากนั้นนะคะ ใส่เนื้อสับลงไปผัดให้สุกค่ะเสร็จแล้วปรุงรสได้เลยเมื่อได้รสชาติที่ชอบแล้วนะคะ ก็ใส่ใบกระเพรา แล้วก็ผัดให้สุกจนเข้ากันดีนะคะเสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ตักเสิร์ฟใส่จานคู่กับไข่ดาวน่าทานมากๆเลยค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย